คันนี้นะครับผม FC จากประเทศกัมพูชานะครับผมมาทำการติดตั้งนะครับยาง Bridgestone นะครับผม 2548 พร้อมล้างเบรกนะครับผมและการเจียจานพร้อมนะครับ นี่นะครับผมเป็นยาง Bridgestone รุ่น HT 680
บาทติดตั้งเรียบร้อยนะครับสำหรับ Revo นะครับนี่ยาง Bridgestone นะครับ265 48ครับผมมีลูกค้าจาก กัมพูชานะครับนี่ทะเบียนกัมพูชาเลยครับพวงมาลัยฝั่งซ้ายนะครับ ของแท้ครับใครที่อยู่ในส่วนของ กัมพูชานะครับอยากติดตั้งยางก็ติดต่อได้เลยนะครับผมจะนำเงินขอบคุณมากนะครับผมมีอะไรเข้ามาได้เลยนะครับบาท เลี้ยว คะแนนมายางด้วยบาท ขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับที่มาใช้บริการจากเรานะครับผมคันนี้ก็มีการเจียจานนะครับแล้วก็เป็นยาง นะครับผมพร้อมตั้งศูนย์ให้แบบครบๆเลยนะครับผมจากทีมงานมืออาชีพนะครับท่านใดสนใจอยากเปลี่ยนยางรถยนต์นะครับนึกถึงwichienramyangyontของเราได้เลยนะครับมีบริการจัดส่งทั่วประเทศสวัสดีครับ